สวัสดี EP ที่ 3 ของวันที่ 12 พฤหัสบดีที่ 12 สิงหาคมนะครับ วันนี้จะมีหวยเยอะมากหวยลาวหวยแน่นอนอยู่แล้วแต่นี้ EP นี้แอดจะมาลง หุ้นเช้าตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือหุ้นห้างเช้านะครับ ห้างเส็งเช้านะครับ ของวันที่ 12 สิงหาคม 64 นะครับผม เราก็จะมาดูที่หน้าคู่ นี่ครับนะ Google โอเคครับผม ห้างเส็งเช้าก็น่าจะตกเป็นคู่ลบนะครับผม เราจะไปดูสำหรับคนที่ดูตารางเป็นก็จะให้ไปดู คู่ตารางคู่ 16 นะครับ ไปดูตารางคู่ลบ 16 นะครับผมวันนี้จะเดินตารางคู่ 16 ครับ ทีนี้ก็มาดูหวยที่แอดลงนะครับผม โอเคครับ เรียบร้อยนี่แอดเจาะ แอดลงและเจาะคิดเรียบร้อยตามสูตรนะครับผมเป็นตารางคู่ 16 นะครับผม สำหรับภาคเช้าตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับแอด ตัวสุดท้ายภาคเช้าของวันนี้แอดได้ 2 ครับผมฟัน 2 นะครับผมเหมือนจีนเลยครับฟัน 2 8 2 แล้วก็ 3 ตัว 382 นะครับผมคู่เจาะห้างเช้านะครับมี 92 24 91 25 82 34 นะครับผมแอดให้เน้น 82 นะครับ คู่นี้ 82 34 นี่ครับผมเน้นคู่ล่างสุดท้ายนะ 82 34 ครับผมฟัน 2 นะครับเจาะเน้นเน้น 82 3 ตัว 382 นะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตามช่อง YouTube ของแอดนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับสมาชิกที่เข้ามา แล้วและเป็นคนที่ติดตามแอดอยู่แล้ว แนวทางดีๆแนวทางแม่นๆอย่างนี้อยากให้เพื่อนของเราได้ดูก็ฝากกดแชร์ให้แอดด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงสำหรับช่อง Channel บ้านหุ้นอย่างเซียนของเรานะครับผมขอบคุณครับที่ติดตามครับผม